สรุปข่าวเช้าของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับไปเริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเล็กน้อย 0.02% S&P 500 ปิดลบ 0.59% แล้วก็ NASDAQ ปิดลบมากที่สุดเลยครับ 1.46% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคารขณะที่ดัชนี NASDAQ ร่วงลงกว่า 300 จุดเนื่องจากแรงขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะหุ้น NVIDIA นะครับขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาดูถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมประจำปีที่เมืองแจ็คสันโฮลนะครับก็ต้องจับตาดูนะครับนักลงทุนครับกำลังจะถึงแล้วนะการประชุมแจ็คสันโฮลนะฮะก็เลยเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรหน่อย นักวิเคราะห์จากบริษัท Harris Financial Group ได้กล่าวว่านักลงทุนนั้นหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก่อนที่พาเวลจะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลรัฐไวโอมิงโดยต่างก็คาดว่าพาเวลนั้นอาจจะส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวมากกว่าที่คาดเอาไว้ คุณริชาร์ด ชัปเปอร์สไตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของบริษัท Treasury Partners ได้กล่าวว่า นักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาเวลในวันศุกร์นี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งสุดท้ายของพาเวลก่อนที่เขานั้นจะสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งประธานเฟดในเดือนพฤษภาคมปี 2569 โดยคาดว่าพาเวลนั้นอาจจะเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่เฟดต้องมีความเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์ AI หรือว่าแซม อัลต์แมนซึ่งเป็น CEO ของบริษัท OpenAI ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ข่าวว่า The Verge นะครับว่าหุ้นเนี่ยนะฮะกำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ นี่ก็เลยนะครับส่งผลทำให้ตลาดนั้นเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันดีกว่าครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนลบเล็กน้อยค่าเจรจายุติสงครามยูเครนหนุนอุปทานพุ่งครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารเนื่องจากนักทุนคาดการณ์กันว่าการเจรจาไตรภาคีระหว่างผู้นำสหรัฐยูเครนและรัสเซียเพื่อผลักดันให้มีการยุติสงครามในยูเครนอาจจะนำไปสู่การผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียซึ่งก็จะทำให้รัสเซียนั้นสามารถส่งออกน้ำมันและก็ส่งผลให้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับพร้อมด้วยผู้นำยุโรปอีก7คนได้พบปะหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐที่ทำเนียบขาวในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยหลังเสร็จสิ้นการประชุมประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าเขาคาดหวังว่าการพบปะกับผู้นำยูเครนในครั้งนี้จะนำไปสู่การจัดการประชุมแบบไตรภาคีร่วมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าประธานาธิบดีปูตินเองก็ต้องการให้สงครามในยูเครนยุติลงเช่นเดียวกันครับ ทางด้านของประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่าการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์เป็นไปได้ด้วยดี และก็ได้มีการหารือกันเกี่ยวกับหลักประกันความมั่นคงที่สหรัฐอาจมีให้กับยูเครน ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าสหรัฐนั้นจะให้หลักประกันดังกล่าว แม้ว่าขอบเขตของการให้หลักประกันจะยังไม่ชัดเจนก็ตาม นักวิเคราะห์ด้านพลังงานจาก DBS Bank ได้กล่าวว่าท่าทีที่อ่อนลงของประธานาธิบดีทรัมป์เกี่ยวกับการใช้มาตรการคว่ำบาตรทุติยภูมิที่พุ่งเป้าลงโทษประเทศที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนั้นได้ลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะชะงักงันด้านอุปทานน้ำมันในตลาดโลกและก็ทำให้ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์คลี่คลายลงไปด้วย ขณะที่นักวิเคราะห์ด้านสินค้าโภคภัณฑ์จากบริษัท TD Securities ได้กล่าวว่าหากผลการประชุมไตรภาคีทำให้สถานการณ์ตึงเครียดนั้นลดน้อยลงและทำให้สหรัฐตัดสินใจยกเลิกใช้มาตรการคว่ำบาตรแบบทุติยภูมิก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นร่วงลงแตะระดับ 58 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในไตรมาสที่ 4 ประจำปี 2568 นี้เลยครับยาวไปจนถึงไตรมาสที่ 1 ในปีหน้า ทางด้านของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า API รายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นลดลง 2.4 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดณวันที่ 15 สิงหาคม ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบอย่างเป็นทางการจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาพลังงานแล้วก็ตัวของดัชนีหุ้นนะครับเรามาดูที่ตัวหน้ากราฟกันสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปดูสาเหตุการปรับตัวลงของราคาทองคำน้ำมันก็ยังอยู่ในทิศทางเทรนฝั่งขาลงนะครับตามที่เราได้แจ้งกับนักลงทุนเอาไว้นะครับว่าภาพรวมแล้วหน้า sell ยังค่อนข้างที่จะมีความได้เปรียบเนื่องจากปัจจัยต่างๆก็ ไม่ค่อยดีต้องพูดแบบนี้เลยครับสำหรับราคาน้ำมันดิบหน้า buy นะครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาทองคำครับนักลงทุนครับเมื่อคืนนี้เราเทรดกันอยู่บริเวณแถวนี้เด้งขึ้นมานิดนึงหลังจากนั้นก็ร่วงยาวเลยนะครับประมาณ 2,000-3,000 จุดด้วยกัน ผมได้ทำการแจ้งกับนักลงทุนที่หน้า Facebook Page ของเราครับว่า ทองคำเนี่ยไม่ได้มีข่าวใหม่อะไรนะครับเกิดจากการเทขายทำกำไรซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากทาง InfoQuest เช่นเดียวกันครับในช่วงเช้านี้ว่าทองคำที่มีการปิดตัวเข้าสู่แดนลบเนี่ยเป็นเพราะว่านักลงทุนก็เทขายทำกำไรก่อนที่จะเผชิญกับการแถลงของนายเจอโรม พาวเวลที่แจ็คสันโฮครับทุกท่าน นักวิเคราะห์จากบริษัท Kitco Metals นะครับได้กล่าวว่า นักลงทุนนั้นชะลอการซื้อขายก่อนที่การประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮลรัฐไวโอมิง จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม และก็คาดว่าภาวะการซื้อขายในตลาดทองคำนั้นอาจจะซบเซาจนกว่าจะถึงการประชุมเลยทีเดียว การประชุมที่เมืองแจ็กสันโฮลในปีนี้จะจัดขึ้นในหัวข้อ Labor Markets in Transition Demographics Productivity and Macroeconomic Policy หรือตลาดแรงงานในช่วงเปลี่ยนผ่าน โครงสร้างประชากร ประสิทธิภาพการผลิต และนโยบายเศรษฐกิจมหภาคครับ ในการประชุมครั้งนี้พาเวลนั้นจะมีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาสหรัฐ หรือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็คือวันศุกร์ตอน 3 ทุ่มนะครับ โดยนักลงทุนจะจับตาถ้อยแถลงของนายพาเวลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งของเขานั่นเอง และนี่ก็คือการสรุปข่าวของเรานะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ประเด็นการคอมเมนต์ของเหล่ากระทรวงต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อเช้านี้ผมได้มีการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้กับพี่ๆนักลงทุนแล้วนะครับ ในส่วนของตัวประเด็นเพิ่มเติมนะครับก็มาจากคุณเบสเซนต์นะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐแถลงว่าสหรัฐนั้นมีการเจรจาไปในทิศทางที่ดีกับประเทศจีนนะครับแล้วเขาเองเนี่ยก็ถือว่าสถานะในปัจจุบันนี้นะครับเป็นสถานะที่ถือว่าทำงานได้ดีเขาคาดว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นจะมีการฟื้นตัวแรงขึ้นเลยในไตรมาสที่ 4 แม้ว่าจะมีปัญหาการกระจายตัวทางเศรษฐกิจอยู่บ้างอย่างทิ้งท้ายนะครับว่ามีโอกาสที่ summit 3ฝ่ายก็คือสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็ อีกประเทศซึ่งยังไม่ระบุอาจจะมีการจัดขึ้นที่บูดาเปสต์ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของตลาดแล้วก็เป็นข่าวลบของราคาทองในช่วงเช้านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาครับนักลงทุนในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมากล่าวนะครับว่าจะมีการจัดการประชุมระหว่างผู้นำยูเครนรัสเซีย และก็สหรัฐอเมริกาครับปัจจุบันนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นลบกับราคาทองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเกาหลีเหนือปฏิเสธเกาหลีใต้เป็นคู่เจรจาคิมโยจองแห่งเกาหลีเหนือระบุว่าเกาหลีใต้นั้นไม่สามารถเป็นคู่เจรจาทางการทูตได้เธอได้โจมตีประธานาธิบดีลีแจของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ย้ำว่าความสัมพันธ์นั้นจะไม่กลับไปสู่แนวทางที่เกาหลีใต้ต้องการแน่นอนโอ้โหตัวนี้ไม่มีผลอะไรกับตลาดของเรานะครับแต่ว่าผมติดมาเฉยๆครับภาพรวมของตลาดนั้นก็ยังเป็น risk off นะครับนั่นถูกคำว่า risk off หมายความว่ามีความกังวลนะฮะเอ้าคุณครับมีความกังวลเนี่ยราคาทองเนี่ยมันก็จะต้องปรับตัวขึ้นไม่ใช่เหรอครับคือมันเป็นความกังวลที่ มาพร้อมกับแรงเทขายทำกำไรก่อนที่จะถึงการแถลงสำคัญครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นกับราคาทองนั้นขยับปรับตัวลงไปพร้อมๆกันเลย แล้วไม่ใช่แค่ทองของเราอย่างเดียวนะครับ ตัวของคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์เองก็ปรับตัวลงด้วยเช่นเดียวกันครับนักลงทุน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หวังว่านักลงทุนทุกคนนั้นจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และอย่าลืมครับ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังทีหลัง ฝากนักลงทุนกดไลค์ฝากนักลงทุนกดแชร์หน่อยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาสรุปในส่วนของตัวประเด็นทองคำกันเลยนะครับ